นี่นะครับเป็นกองบัญชาการฝึกอบรมตำรวจนครบาล ศาลายา ตอนนี้มีพิธี มอบประกาศนียบัตร แล้วก็ประดับยศ นายสิบตำรวจนครบาลรุ่นที่ 14 นะครับ อันนี้เสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวเรามารอรับ นายสิบใหม่ นี่ พี่เพนคุณแม่น้องนุ ถามคุณแม่เป็นไงบ้างดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะ
<laughs> ลูกชายสุดหล่อได้สมค่
ใช
วามตั้งใจแล้ว
ค่ะภูมิใจค่ะ
พยายามสุดๆ <laughs> น้องนุเก่ง <laughs> นี่พ่อมีไปยืนใกล้ๆกันหน่อยเก็บภาพ วิดีโอนี่พ่อมา <laughs> ถ่าย อันนี้ นี่หน้าผาของน้องนุก็มา <laughs> มาแสดงความยินดีกัน เก็บภาพวิดีโอไว้ด้วยครับ
มันไม่พาด้วย
เข้ามา โอเค มารอรับ น้องนุของเรานะครับ ไปไหนแล้ว นี่ครับ ยินดีด้วยครับ
อ๋อครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี่เนี่ย
ไปหาแม่
นี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวเก็บภาพไว้ ยินดีด้วยยินดีด้วย ไปแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับจะไป ปลื้มสุดๆเลย
ฮัลโหลครับอยู่นี่ อยู่หน้าตึกนี่เห็นเดียวเป็นหอนาฬิกาเล็กๆมั้ย
เมื่อกี้ก็เดินอยู่ทางนี้แหละ
โอเคไม่แต่เดี๋ยวมันต้องกลับของเลยเนาะ
อ๋อ
มันเมเกมมันเดินระหว่างนี้แหละเดี๋ยว ไปรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินกลับไป ไม่เดี๋ยวพี่เย็นเดินกลับไปนะ
นี่ไงเรามาแล้ว
ยินดีด้วยนะ ใจแทนพ่อแม่เลย
เข้าไปรวมคนก่อนก็ได้ดอกไม้
ไปที่กองร้อยก่อน
แล้วเราน้องก๊อฟอะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวหนูมานี่ เดี๋ยวไอ้น้ำมันไม่เคยมา
นี่คุณแม่ดูคุณแม่เปิดดูที่อะไรข้างในอ่ะ <laughs> นี่ กองบัญชาการศึกษาที่ นาย สิบหมู่พานุวัฒน์นะครับ อ๋อมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในนี้กรมตำรวจกลาง สองใบ สุดยอด
306คนพี่ นุสอบได้ที่14
เออเก่งเก่ง นี่เรากำลังจะไปที่กองร้อยนะครับ
พี่ชมว่าพิธีกรน่ารัก
อยู่กองร้อยที่2นะ ใช่ใช่ใช่ระวัง
ขอบอกนะ ให้หายใจก่อนก็ได้ หายใจก่อนก็ได้
<laughs> อ่า
เอาโทรศัพท์พี่ไม้ถ่ายให้น้องเหมียวถ่ายให้
ถ่ายสองคนก่อนนะ
ถ่ายรูปไปเนี่ยมาถ่ายรูปด้วยกัน
นี่เหมือน
น้องเหมียวมา ถ่ายต่างคน
ทุกคนนะครับถอยหลังไปก้าวหนึ่งเนาะโอเคดีมากครับ ดอกไม้ใหญ่มากโอเคอ่ะมองกล้องนะทุกคนยิ้มนะครับ one two three พอสามชูสุดมือนะ ได้ พร้อมนะหนึ่งสองสามชู ทุกคนดูใบปริญญาหน่อย ไม่ใช่ใบปริญญาไปหนึ่งสองสามยิ้มหน่อย หนึ่งสองสามน้องหันไปมองพ่อแม่หน่อย หัวเราะหน่อย ไม่เอาเหรอโอเค ไม่เป็นไรนะโอเคอ่ะชูอีกทีนึง ทุกคนดูอีกทีนึง โอเคหนึ่งสองสามท่าชี้หน่อยสิ ว้าวกับมันหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามภาพหนึ่งหนึ่งสองพี่ขอแบบบิดตัวเข้าหากันหน่อยสิ โอเคขอหน้านิ่งๆเท่ๆรูปหนึ่งนะ ฮึบไว้โอเค one two ดีมาก one two ยิ้มหน่อยหัวเราะหน่อย โอเค มองกล้องนะครับ หนึ่งขอหน้านิ่งๆก่อนนะขอเท่ๆมาก่อนนะ one two three อ่ะยิ้มหน่อยสองกอดไหล่กอดเอวกันแน่กว่านี้หน่อยอ่ะแตะๆกันไว้นะยิ้มไว้นะหนึ่งสองสามเอาหัวเราะอีกทีหนึ่งสองสามโอเค
จะดูซิเสื้อเราอยู่ไหน โทษครับ ไม่อยู่ อ๋อนี่อยู่นี่หาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสร็จแล้วเลยเสร็จทีเดียว หมดนิ่ง เอาสบายครับ
เนี่ยกำลังทำพิธีอยู่ เดี๋ยวโทรครับเดี๋ยวโทรครับ
ทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งหมดเรื่องเอา ลง ไปครับเอา ไม่ต้องเร็วสูงอย่างนี้แหละ หมดนะครับเอา ลง ถอยหลัง สองเก้าครับ แล้วก็ระยะ ต่อ ช่วงแขนกว่า ให้ผู้กองเดินได้ทั้งหมดจัดเขา
ครับต่อไปเดี๋ยวผมร้อยครับจะเดินแล้วก็มอบยศให้กับพวกเรานะครับแถวในระยะต่อในแต่ละแถว
ยาวไปเปล่า
ระยะเดินได้
ยาวไปเอาแบบพอประมาณพอประมาณนะครับมันยาวไปไม่เป็นไรพอประมาณนะครับ ทั้งหมดทั้งหมด เฮ้ย ระเบียบครับ
หมดเอาตรง นะครับก็แสดงความดีกับพวกเราทุกคนนะครับเดี๋ยว เครื่องหมายยศนะครับเอาไปให้ พ่อให้แม่ให้ผู้มีพระคุณของพวกเรานะครับ ติดให้พวกเรานะครับ
ครับผลงานเพลงต่อไปครับ
นะครับก็ สุดท้ายนะครับยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับ8 เดือนนะครับวันสุดท้าย ที่เป็นนักเรียนใน10นะครับ พรุ่งนี้ เป็น10ตำรวจตรีนะครับ จบออกไปนะครับไปแสดงให้ ประชาชนไปแสดงให้ผู้ปกครองเห็นนะครับ ตลอดระยะเวลา 18 เดือนที่ฝึกมานะครับ ทำให้ทุกท่านภูมิใจ นะครับ สุดท้ายนะครับ จงภูมิใจทุกครั้งที่เราแต่งเครื่องแบบนะครับ จงภูมิใจในทุกเครื่องหมาย นะครับทุกคุณวุฒิที่เราได้ศึกษา และติดอยู่บนหน้าอกของพวกเรานะครับ สุดท้ายนะครับ จงภูมิใจในหน้าที่และบทบาท ที่พวกเราได้รับนะครับ เป็นห่วงพวกเราเสมอนะครับ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกัน ทั้งหมดเอาตรง เลิกแถว
นี่เพลงประจำกอง102อ๋อ ดูดิ อ้าว ครูฝึกเข้าไปโดนหามาไปข้างในอีกแล้ว ตามไม่ได้ด้วยโอ้โหดูดิ กดดันครูฝึก อ้าวมา โดนอุ้มออกไปแล้วครับโดนอุ้มออกไปแล้ว อันนี้เปียกเลย <laughs>
เปียกหมด
โดนอุ้มไปโดนอุ้มไปราดน้ำกันเลยครับ
โยนลงอ่างครับประเพณีตอนจบครับใช่ครับ
อ๋อมีอ่างเหรอครับอ๋อ
ครูเวรชอบสั่งอาบน้ำนักเรียนก็ให้อาบน้ำเลย
อ๋ออ๋ออ่างที่เขาอาบน้ำกันเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
โหน่าสนุก เออว่านักเรียนเขาจะจับครูฝึกไปโยน ในอ่างน้ำในห้องน้ำอะครับ เปียกกันทุกคน ยังไม่ครบยังไม่ครบ <laughs>
คนหนึ่งอยู่นู่น
มีการชี้เบาะแส มีการชี้เบาะแสว่าอยู่ไหน เป้าหมายอยู่ไหนนี่มาแล้ว เรียกเข้ามาแล้ว ไปตามล่ามาอีกหนึ่ง
อย่าล้มนะอย่าล้มนะ
ได้ยินเสียงตะโกนบอกครบแล้วครบแล้ว ยังหาอีก เขาไปดูแถวรถ